วัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่า เครื่องจ่ายน้ำยาของเครื่อง แลกเหรียญแล้วก็จ่ายน้ำยาแบบ 2 in 1 นะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการตั้งค่าตัวนี้จะเป็นรุ่นจ่ายน้ำยา 3 หัวนะครับ ก็เปิดไปด้านบนจะเป็นตู้แลกเหรียญนะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นเรื่องของ power supply นะครับส่วนตู้ที่ 2 ถัดลงมาจะ แยกเป็นแผงการตั้งค่า ด้านซ้ายเป็นเครื่องแลกเหรียญด้านขวาเป็นเรื่องของการจ่ายน้ำยานะครับ แล้วก็ วิธีการตั้งค่าก็คือ นะฮะ กดปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเรื่องการตั้งค่านะครับปุ่มที่2จะเป็นเรื่องปุ่มของการชิปเลื่อนไปหลักถัดไปปุ่มที่3จะเป็นการเพิ่มตัวเลขจาก0เป็น0ถึง9แล้วก็วนมาใหม่ นะฮะตัวอย่างนะครับอันนี้เดี๋ยวผมตั้งค่า นะอันนี้หัวที่0ผมต้องการตั้งค่าหัวที่1นะครับหัวที่1ตอนนี้ 6.0 หมายความว่าใช้เวลาในการจ่ายน้ำยา 6 วินาทีนะฮะเดี๋ยวผมชิปถัดไป ให้เป็น 6.4 นะฮะตั้งค่าเป็น 6.4 โอเคแล้วก็กดปุ่มนี่ใหม่ ปุ่มแรกใหม่นะครับมันก็จะ เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาตั้งค่าหัวที่2นะผมก็กดปุ่มที่3เพิ่มเลขเป็นหัวที่2ตั้งไว้ 4.0 นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่าลดลงเพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะมีความลื่นใช้เวลาน้อยกว่าน้ำยาซักนะฮะจะมีความหนืดมากกว่า นะเดี๋ยวผมแก้เป็น 1เดี๋ยวแก้เป็นเลข1นะครับ เลข1แล้วก็ชิปหลักถัดไปเป็นหลักจุดทศนิยมนะฮะ ก็เป็น 1.5 นะฮะอันนี้หัวที่2น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็กดเซต มันก็จะ00ใหม่พร้อมหยอดเหรียญได้แต่ว่าผมจะมาตั้งค่าหัวที่3ต่อเลย นะครับก็คือหัวที่3ก็กดปุ่มที่3ให้เป็นเลข3นะฮะมันตั้งค่าเลข4วินาทีผมแก้เป็น เลข1ก็คือกดปุ่มที่3เพิ่ม เดี๋ยวก็เก็บเป็นเลข1ใหม่ นะฮะแล้วก็ชิปไปหลักทศนิยมนะฮะเป็น 1.5 นะฮะหัวที่3ตั้งเวลาจ่ายเป็น 1.5 วินาทีก็กดปุ่มเซตก็ เรียบร้อยแล้วครับนะฮะ สังเกตดูก็คือไฟที่ปุ่มจ่ายน้ำยามันจะต้องกระพริบแบบนี้นะครับก็คือพร้อมจ่ายเราถึงจะหยอดเหรียญได้ถ้าไฟตรงนี้ดับหรือไฟตรงนี้ ติดค้างแสดงว่าเครื่องมันแฮงต้องสับคัทเอาท์แล้วก็ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับแค่นี้นะครับจบการ ตั้งค่าน้ำยาแล้วครับ